ไอเดียสร้างเมตาเวิร์สที่น่าตื่นตาตื่นใจ เริ่มที่ ห้า ไอเดียในการสร้างเมตาเวิร์สมันมีอะไรบ้าง ไอเดียแรกมันจะต้องท้าทายกฎฟิสิกส์เป็นสิ่งที่ในโลกความเป็นจริงอ่ะมันไม่สามารถทำได้ อย่างเช่นเราจะทำเมืองลอยฟ้าเหมือนในภาพที่พี่โนให้ดูเป็นเมืองลอยฟ้า หรือจะทำน้ำตกไหลลงมาข้างล่างเนี่ยเหมือนในภาพเลยนะหรือจะทำแบบสถานที่อะไรต่างๆในเมตาเวิร์สสามารถเปลี่ยนไปตามฤดูกาลพอเป็นฤดูฝนนะมันก็จะเปลี่ยนสภาพแวดล้อมไปเป็นอีกแบบพอเป็นฤดูหนาวมันก็เปลี่ยนไปเป็นอีกแบบ ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้ในโลกความจริงเราไม่สามารถทำอาคารที่เปลี่ยนแปลงแบบ dynamic แบบนี้ได้นะครับเนี่ยแหละเรียกว่าท้าทายกฎฟิสิกส์เรามาดูไอเดียอย่างที่สองกันนะครับ ไอเดียนี้จะต้องผสมผสานวัฒนธรรม อย่างเช่น ผสมผสานเอาศิลปะวัฒนธรรมไทย ผสมกับยุโรปเหมือนในภาพเนี้ยพี่โนก็ผสมผสมศิลปะของไทยเราอะทำเป็นม้าหมุนแบบไทยๆผสมกับหอไอเฟล มันจึงทำให้เมตาเวิร์สเนี่ยมีไอเดียที่สร้างสรรค์ที่น่าตื่นตาตื่นใจ เพราะเราจะทำสิ่งที่ในโลกความเป็นจริงเราหาดูได้ยากโอเคไหมด้วยความที่มันเป็น meta meta มาจากภาษากรีกที่แปลว่า beyond เหนือกว่าขั้นกว่า ฉะนั้นเราต้องใส่สิ่งที่ในโลกความจริงมันทำได้ยากนะไม่ใช่หมายความว่าทำไม่ได้นะคือมันทำไปได้ยาก คือตัวนี้มันก้าวข้ามทุกขีดจำกัดที่โลกความจริงมันทำได้เราก็ผสมผสานเอาวัฒนธรรมต่างๆทั่วโลกมารวมกันในเมตาเวิร์สนะอย่างตัวอย่างนี้คือเอาหอไอเฟลมาผสมกับม้าหมุนแบบไทยๆผสมกับฉากบ้านเรือนไทยอะไรต่างๆ มันก็ได้เมตาเวิร์สที่แปลกตาแปลกใหม่เห็นไหมครับมันก็สร้างความน่าตื่นตาตื่นใจได้ ไอเดียที่ สาม มันจะต้องตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ก็คือผู้คนที่เข้ามาอยู่ในเมตาเวิร์สเนี่ยแต่ละคนก็มีความชอบมีอาชีพ มีพื้นหลังอะไรต่างๆ ที่แตกต่างกัน บางคนก็เป็นนักดนตรี บางคนก็เป็นนักวาดรูป บางคนก็เป็นช่างฝีมือ ฉะนั้นในเมตาเวิร์สเนี่ยมันจะต้องตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ที่หลากหลายของผู้คนที่จะเข้ามาในเมตาเวิร์สโดยแยกตามอาชีพความชอบความถนัดอะไรต่างๆ เพื่อให้เมตาเวิร์สเนี่ยมันตอบโจทย์รองรับกับกลุ่มคนที่หลากหลายมากขึ้น ไอเดียข้อที่ สี่ ก็คือมันจะต้องตอบสนองกับสิ่งแวดล้อม เราอาจจะทำเมตาเวิร์สที่มีพื้นที่สีเขียว คุณอาจจะสงสัยเฮ้ยโนในเมื่อเมตาเวิร์สเนี่ยมันเป็นดิจิตอลต่อให้เราทำพื้นที่สีเขียวยังไง มันก็เป็นดิจิตอลอยู่ดีอ่าพี่โนกำลังจะบอกงี้ครับ จริงๆเมตาเวิร์สเนี่ยมันก็เหมือนกับสื่อสื่อหนึ่งเหมือนกับอ่าที่เราดูคลิปนะถ้าเกิดเราต้องการจะปลูกฝังค่านิยมอะไรต่างๆ ให้ผู้คน เราก็ต้องทำทำคลิปแนวนั้นๆเข้าใจไหมเป็นการคลิปรณรงค์นะเป็นภาพจำให้ผู้คน เราก็สามารถที่จะทำภาพจำให้ผู้คน หรือรณรงค์ผู้คนทางอ้อม โดยการใส่ Go Green โอเคไหมคำว่า Go Green นั่นหมายถึงมันจะต้องมีพื้นที่สีเขียวปะปนอยู่ในสถาปัตยกรรมของเราด้วย และ Metaverse เนี่ยมันก็จะเป็นแรงบันดาลใจให้สถาปนิกในโลกความจริง หันมาใส่ใจการออกแบบสถาปัตยกรรมที่เป็นแบบ Go Green ก็คือจะต้องมีพื้นที่สีเขียวแซมๆอยู่ด้วย ถ้ามองในระยะยาวนะ มองถึงเรื่องสิ่งแวดล้อมในระยะยาว ตอนนี้โลกเรากำลังเข้า ขั้นวิกฤตเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม ฉะนั้นต่อไปในอนาคตเนี่ยคือมันไม่ใช่แค่ในเมตาเวิร์สอย่างเดียว แต่ในโลกความจริงเนี่ยมันจะต้องมีแซมพื้นที่สีเขียวไปด้วยในตึกอาคาร ฉะนั้นเมตาเวิร์สก็เปรียบเสมือนเป็นแรงบันดาลใจหรือเป็นสื่อเชิญชวนให้คนเนี่ยหันมา go green มากขึ้น ในไอเดียข้อสี่นี้เราไปทำเมตาเวิร์สที่มันมีความเป็น green พื้นที่สีเขียวผสมอยู่ในเมตาเวิร์สด้วย ไอเดียข้อที่ ห้า ก็คือเราจะต้องทำเมตาเวิร์สเนี่ยใช้ในการเล่าเรื่องราว อย่างเช่นสมัยอยุธยา อาคารสิ่งปลูกสร้างต่างๆ มันปรักหักพัง หรือมันเสื่อมสลายไปตามกาลเวลาแล้ว แต่เรารื้อฟื้นมันใหม่ โดยการใช้เมตาเวิร์สเนี่ยสร้างขึ้นมาจำลองความรุ่งเรืองในยุคนั้น เพื่อให้คนปัจจุบันได้ศึกษา มันก็จะไปเชื่อมโยงกับเมตาเวิร์สทางด้านการศึกษาที่เราเคยคุยไว้ในไลฟ์ก่อนๆเห็นไหมที่พี่โนเคยบอก ก็สามารถทำเป็นสื่อสื่อหนึ่งในการเล่าประวัติศาสตร์ความเป็นมาใช้ในการศึกษาให้นักเรียนเข้าเมตาเวิร์สโอเคนี่คือสมัยอยุธยาสมัยสุโขทัยนะมันเคยเจริญรุ่งเรืองแบบนี้มีปราสาทมีปราสาทราชวังอะไรแบบนี้มีเจดีย์ใหญ่ๆมีเมืองอะไรแบบนี้คนสมัยก่อนเขาสร้างเมืองยังไงมีน้ำล้อมรอบแทนกำแพงนู่นนี่นั่น blah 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 นะเราก็สามารถใช้โลกเสมือนหรือเมตาเวิร์สเนี่ยจำลองให้สิ่งนี้ขึ้นมาเพื่อให้คนรุ่นปัจจุบันเนี่ยได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์อดีตหรือเรียนรู้เรื่องราวหลายๆอย่างอันนี้เป็นเพียงตัวอย่างหนึ่งนะซึ่งสามารถเอาไปประยุกต์ใช้ในด้านการศึกษาได้ด้วย เจ็ดสิ่งที่ต้องมีในโลกเมตาเวิร์สที่มันขาดไม่ได้เลยที่เราจะต้องใส่เข้าไปในองค์ประกอบการสร้างเมตาเวิร์สด้วยอย่างแรกเลยมันต้องมีศูนย์กลางหรือจุดเกิดของอวตารหรืออวตารมันต้องมีจุดเกิดครับอันนี้สำคัญเลยพอคนผู้ใช้งานเข้าไปในเมตาเวิร์สปุ๊บมันต้องมีสักที่นึงที่เป็นศูนย์กลางสำหรับเป็นจุดเกิดเพราะถ้ามันไม่มีจุดเกิดเนี่ยเข้าไปแล้วจะอยู่ตรงไหนฉะนั้นมันต้องมีจุดให้เกิดจุดให้อวตารไปโผล่ซึ่งตรงนี้เราเรียกว่าจุดศูนย์กลางที่ทุกคนพอเข้าไปในเมตาเวิร์สของเราก็จะไปโผล่อยู่ตรงเนี้ย อย่างที่สองผังเมืองสำคัญยังไงและทำไมมันต้องมีผังเมืองในเมตาเวิร์สด้วยเพราะว่าเราจะได้รู้ว่าจุดไหนคืออะไรจุดไหนไว้ใช้ทำอะไรภายในเมตาเวิร์สเพราะเมื่อผู้คนเข้ามาในเมตาเวิร์สเนี่ยมันจะต้องมีจุดบอกว่าตรงนี้มีเป็นพื้นที่ใช้ทำอะไรตรงนั้นคืออะไรอ่ะพอเขาเข้ามาปุ๊บสามารถไปพบปะผู้คนได้ตรงไหนไปช้อปปิ้งตรงไหนนะมันก็เหมือนสังคมสังคมหนึ่งฉะนั้นมันจึงจำเป็นที่จะต้องมีผังเมืองในเมตาเวิร์สด้วยเหมือนกันและในอนาคตเนี่ยมันก็จะรวมถึงการพัฒนาเมตาเวิร์สไปเป็น digital twin นะมันก็คือเป็นอีกโลกอีกใบหนึ่งในดิจิตอลฉะนั้นในโลกความเป็นจริงมันมีโครงสร้างอะไรในดิจิตอลมันก็ควรจะมีโครงสร้างคล้ายๆกันแต่ไม่ไม่เหมือนกันทั้งหมดมันก็ต้องมีผังเมืองภายในนั้นเพื่อกำหนดว่าจุดนี้คือแลนด์มาร์คอะไรจุดนี้คือแหล่งท่องเที่ยวจุดนี้คือสถานบันเทิงนั่นมันก็มีในเมตาเวิร์สนะเข้าใจไหม ข้อที่สามขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือการเดินทาง การเดินทางจำเป็นยังไงครับ พอเราทำ Metaverse เนี่ย Metaverse มันจะใหญ่ขึ้น มันจะกว้างขึ้นก็เหมือนเมืองที่เราเล่นเกม Open World เราจะไปจุดต่างๆได้ มันจะต้องมีการเดินทาง การเดินทางไปตามถนน หรือจะขับเคลื่อนด้วยยานอวกาศบินไปบนท้องฟ้า นั่งรถไฟ รถโดยสารสาธารณะใน Metaverse หรือจะ warp จุด warp ไปที่ต่างๆ มันต้องมีการกำหนดให้ชัดเจน จะเอาเป็น warp จะเอาเป็นถนน เอาเป็นโดยสารสาธารณะ หรือจะขับยานอวกาศไปเอง หรือมีคนขับใน Metaverse ไหม มันก็จะทำให้เกิดมีอาชงอาชีพอะไรใน Metaverse อีกทีหนึ่ง เป็นดิจิตอล digital career digital twin of career ไหม คือมันเป็น digital twin อ่ะ เป็นแฝดโลกมันก็มีอาชีพอะไรอยู่ใน Metaverse อีกทีหนึ่งอ่า หรืออาจจะมีอาชีพคนแนะนำว่าโอเคคุณไปตรงนั้นตรงนี้เห็นไหม อันนี้ตัวอย่างนะ จริงๆมันต่อยอดได้อีกเยอะเลยนะ ข้อที่สี่ครับผมก็คือพื้นที่ใช้สอยส่วนตัว ถามว่าทำไมต้องมีพื้นที่ใช้สอยส่วนตัวครับ ก็คือพอคนเข้ามาใน Metaverse แล้วเนี่ย มันจะต้องมีพื้นที่ส่วนตัวให้เขา อาจจะเป็นบ้านเล็กๆ หรือห้องเล็กๆ พอเขาเกิดปุ๊บอ่าเขาก็จะต้องมีสถานที่ส่วนตัวที่เขาอยู่ในการพักผ่อนใน Metaverse พื้นที่ส่วนตัวในการตกแต่ง custom design ตกแต่งตัวอวตารอะไรต่างๆ เออมันก็ต้องมีพื้นที่ส่วนตัวตรงนี้ด้วย อาจจะเป็นพื้นที่สำหรับจัดเก็บไอเทมต่างๆ ที่ซื้อใน Metaverse มันก็เหมือนในชีวิตจริงที่มันต้องมีบ้านมีห้องส่วนตัวใน Metaverse เหมือนกัน ก็จะต้องมีพื้นที่ส่วนตัวในการเก็บไอเทม เก็บเหรียญเก็บอะไรในระบบ Metaverse สร้างอาชีพมาไปทำงานใน Metaverse มานะก็เอามาเก็บไว้ในเซฟในบ้านอะไรเงี้ย ต่อมาก็คือพื้นที่ใช้สอยแบบสาธารณะ อันนี้ก็ต้องมีเหมือนกันนะครับ เราต้องกำหนดว่ามีพื้นที่ตรงไหนเนี่ยที่เป็นพื้นที่ส่วนรวม อาจจะเป็นหอสมุดสวนสาธารณะใน Metaverse ห้างสรรพสินค้า หรือแหล่งบันเทิงอะไรต่างๆ ที่ผู้คนเนี่ยจะสามารถมาใช้ประโยชน์ใช้สอยร่วมกันได้แบบสาธารณะ จริงๆมันก็เหมือนในโลกความจริงนะ พอเข้าไป Metaverse ปุ๊บอ่ะมันก็มีโลกอีกโลกหนึ่งอย่างที่โนเคยให้ความหมาย มันก็คืออีกโลกอีกโลกหนึ่ง verse ตัวนั้นมาจาก universe universe ตัวนั้นหมายถึงโลกอีกใบหนึ่งนะมันไม่ได้แปลว่าจักรวาลอย่างเดียวที่แปลว่าจักรวาลตรงตัวระบบสุริยะอะไรต่างๆแบบนั้น แต่คำว่า Metaverse ตัวนั้นนะ verse ตัวนั้นมันหมายถึงแบบโลกอีกใบหนึ่งชุมชนผู้คนก็ได้ด้วยเข้าใจไหมมันก็เหมือนกับในโลกความจริงเรา มันก็ต้องมีพื้นที่แบบสาธารณะที่บุคคลสามารถใช้สอยร่วมกันได้ ข้อที่หกครับก็คือการเชื่อมต่อกับ verse อื่นๆ เมื่อเรามี Metaverse อยู่เนี่ยนะปุ๊บนะเราจะต้องมีการเชื่อมต่อ verse ของเราอ่ะผ่าน verse อื่นๆด้วยทำไมพี่โนจึงเรียกแบบนี้ เพราะว่าในอนาคตมันจะมี multi metaverse multi metaverse เพราะว่า Metaverse เนี่ยมันจะไม่ได้ถูกสร้างแค่แพลตฟอร์มเดียว แต่มันจะมีหลากหลายแพลตฟอร์ม ซึ่งหลากหลายแพลตฟอร์มเนี่ยจะต้องเชื่อมโยงถึงกันได้ด้วย อาจจะมีมาตรฐานสากลอะไรกำหนดก็เหมือนกับที่เรากำหนดมาตรฐานสากลในการที่เราจะอัปโหลดคลิปวิดีโอ Export ไฟล์เป็น .เอ็ม พี สี่ อะไรเงี้ยนะลักษณะคล้ายๆเงี้ยที่ไม่ว่าเราจะลงคลิปในแพลตฟอร์มไหนเราก็ต้อง Export คลิปเป็น .เอ็ม พี สี่ เพื่อที่จะลงในแพลตฟอร์มต่างๆ อันนี้ตัวอย่างเพื่อให้คุณเห็นภาพนะว่าในอนาคตเมื่อ Metaverse มันพัฒนาไปถึงจุดหนึ่ง มันจะต้องมี standard หรือมาตรฐานบางอย่างที่ให้ให้เราเนี่ยสามารถที่ cross นะก็คือข้ามระหว่าง world หนึ่งไป world หนึ่งได้ด้วย ถามว่าทำไมมันก็ต้องมีการเชื่อมต่อกับ world อื่น มันจะได้สะดวกสบายในการติดต่อกัน อย่างเช่นพี่โนเล่นอยู่ใน world ของสารโน world เนี่ยในอนาคตพี่โนอาจจะมี Metaverse เป็นของตัวเองก็ได้นะครับ ใครจะไปรู้นะ เสร็จแล้วเนี่ยสมมติว่าคุณเล่นอยู่ในสารโน world เพื่อนของคุณเล่นอยู่ในอีก world หนึ่ง คุณสามารถที่จะโทรหาเพื่อนข้าม world ได้ติดต่อเพื่อนข้าม world ว่าตอนนี้ฉันเล่นอยู่ในสารโน world นะ มาเล่นด้วยกันสิ สามารถ warp ไปมาระหว่าง world ได้ ฉะนั้นมันจะต้องมีการเชื่อมต่อกับ world อื่นๆด้วย จะเชื่อมต่อยังไงนั้นก็เป็นเรื่องของเทคนิคอีกทีหนึ่งนะ อาจจะเป็น warp หรืออาจจะเป็น portal ในการกด warp ไปเลย เหมือนข้ามมิติข้ามไปอีก world หนึ่งอะไรประมาณนั้นนะครับ โอเค ข้อที่เจ็ดนี้คือสำคัญมาก มันจะต้องมีกฎชุมชนใน Metaverse ถามว่าทำไมจะต้องมีกฎชุมชนใน Metaverse รู้ไหมครับ เพราะว่าณปัจจุบันนี้นะครับ เวลาที่เราเข้าไปเล่นในแต่ละแพลตฟอร์ม ก็จะมีกฎชุมชนของแต่ละแพลตฟอร์ม โอเคไหม ฉะนั้นทำไม Metaverse จะไม่มีกฎชุมชนจริงไหม Metaverse ก็เหมือนกัน Metaverse ก็เป็นชุมชนชุมชนหนึ่งอย่างที่พี่โนบอก Universe มันหมายถึงชุมชนผู้คน เมื่อมันมารวมตัวกันเป็นกลุ่มคนจำนวนมาก แน่นอนมันก็ต้องมีกฎเกณฑ์ มันก็ต้องมีกฎของชุมชนใน Metaverse อันนี้สำคัญมาก และก็ในอนาคตเนี่ย Metaverse เนี่ยมันจะมีการเข้าใช้ผ่านอุปกรณ์ที่หลากหลาย เหมือนที่พี่โนเคยให้นิยามไว้เห็นไหมผ่านประสาทสัมผัสที่มากขึ้น อันนี้พี่โนยกตัวอย่างเป็นกรณีศึกษาว่าทำไมมันจึงต้องมีกฎชุมชนอย่างเช่นทุกคนเนี่ยใส่ชุดรับแรงกดใช่ไหมมันเกิดการสัมผัสกันได้ มันจึงต้องมีกฎ ซึ่งในนั้นเนี่ยมันจะมีอยู่กฎหนึ่งเขาเรียกว่า sexual harassment ก็คือการจับต้องอะไรต่างๆ และอันนี้เป็นเพียงภาพเพื่ออธิบายให้คุณเห็นได้ชัดเจนเข้าใจง่ายแต่จริงมันยังมีกฎอื่นๆอีกนะกฎยิบย่อยอะไรต่างๆนะมันก็จะอาจจะมีสภาใน Metaverse มีอะไรมีมีอาชีพอะไรต่างๆ มีการปกครองการดูแลอะไรใน Metaverse อีกทีหนึ่งนะเออใครจะไปรู้นะครับแม้ เรามาดูภาพรวม ถ้าเกิดเราจะสร้าง Metaverse เนี่ยที่จะทำ Metaverse ที่สามารถทำเริ่มทำได้ณตอนนี้ก็คือ Metaverse ที่เป็นโลกเสมือนว่าเราสามารถที่จะเริ่มต้นยังไงนะจนถึงขั้นตอนสุดท้าย ขั้นตอนแรกนะครับนะร่างแบบคร่าวๆก่อนว่าเราอยากจะได้ผังเมืองใน Metaverse เป็นไงจำได้ไหมที่พี่โนบอกองค์ประกอบแรกคือมันต้องมีผังเมือง ซึ่งขั้นตอนนี้เราจะวาดใส่กระดาษก็ได้ หรือใช้คอมในการวาดก็ได้วาดคร่าวๆก่อนว่าจุดศูนย์กลางอยู่ตรงไหน ไอช่องสี่เหลี่ยมเนี้ยคืออะไร คือวัดสถานที่ท่องเที่ยว โรงพยาบาล หรือคือโรงเรียน หรือคืออะไร เรา mark draft คร่าวๆก่อน draft อย่างรวดเร็ว คือเวลาเราเริ่มให้เราเริ่มอะไรก็ได้ที่มันง่ายๆ รวดเร็วและแก้ไขได้ง่ายขึ้นงั้นเราจะ draft ตรงนี้ก่อนโอเคไหมเนี่ยพี่โนก็จะสเก็ตแบบนี้วาดวาดวาดไปจุดเชื่อมต่อไปตรงนั้นตรงนี้ หรือพอเราวาดเสร็จเนี่ยเราอาจจะให้ generative เอ ไอ ทุกวันนี้มันมี เอ ไอ ไหมให้มันขึ้นโครงสร้างจากสิ่งที่เราวาดขึ้นมาให้ดูคร่าวๆได้นะเพื่อเป็น guideline ทีนี้ เราก็เอาแบบที่เรา draft เนี่ยไปวางเป็นโมเดล สาม ดี ในโปรแกรม Blender เราจะใช้โปรแกรม Blender ในการวางตรงเนี้ยที่พี่โนเคยบอกอยู่ในขั้นตอนของ Gray Box คำว่า Gray Box คือขั้นตอนของการทำกล่องสีเทาๆ ที่เรายังไม่ได้ขึ้นรูปอะไรนะ เราแค่วาง mark เป็นกล่องสี่เหลี่ยม นั่นคือแทนอาคารวางตามที่เราได้ draft ได้สเก็ตภาพ โอเค อันนี้คือวัดโรงเรียนทำแบบนี้เลย อันนี้คือตึกทำเป็นแท่งๆ และขีดเป็นถนนหนทางแบบนี้ เหมือนในภาพที่โนให้ดูเนี่ยทำแค่นี้ก่อนนะ เพราะเราสามารถไปเปลี่ยนแปลงอัปเกรดที่หลังได้อ่ะเดี๋ยวโนจะให้ดูนะ ต่อมาเราจะเอาโมเดลที่เราปั้นคร่าวๆเนี่ยเอามาใส่ในโปรแกรม Unity เพราะโปรแกรม Unity เนี่ยเราจะใช้ในการจัดวางแล้วก็จะใช้ในการอัปโหลดขึ้นไประบบ Spatial dot ไอ โอ อีกทีหนึ่ง เราจึงจำเป็นที่จะต้องมาวางในโปรแกรม Unity พอเรามาวางในโปรแกรม Unity เสร็จปั๊บนะก็วางบล็อกสี่เหลี่ยมๆเหมือนที่เราใส่มาใน Blender ยังไงอย่างนั้นเลย เพราะเราสามารถที่จะอัปเดตแก้ไขได้เสมอนะพอมันมาเชื่อมต่อ Unity เนี่ยเวลาคุณจะแก้ไขคุณแก้ไขผ่านโปรแกรม Blender ได้เลย มันจะอัปเดตให้อัตโนมัตินะครับ ต่อมาก็คือพอคุณวางเสร็จปุ๊บอ่ะเราก็จะทดสอบเอามันขึ้นระบบ Spatial ว่า Spatial เนี่ยมีเครื่องมือตัวหนึ่งเรียกว่า Spatial Creator Toolkit มันมีระบบให้เรา test ซึ่งการ test เนี่ยเราจะ test เข้าไปในระบบที่เรียกว่า Sandbox Sandbox ก็คือระบบจำลองก่อนที่เราจะอัปโหลดจริงๆ ให้เราสามารถที่จะจัดวางใน Unity และอัปโหลดขึ้น Sandbox ผ่านเครื่องมือที่เรียกว่า Spatial Creator Toolkit เพื่อให้เราเนี่ยไปเดินดูว่าพอฉันเกิดมาตรงนี้อ่ะฉันเดินไปตรงนั้น ตรงนี้เส้นทางนั้นนี่เหมือนที่พี่โนเคยบอกนะเหมือนกับตอนเราทำเกมเราก็สร้างบล็อกสีเทาๆนี้ก่อน แล้วค่อยเปลี่ยนบล็อกเป็นสิ่งของเป็นตึกเป็นอาคาร เป็นภูเขาเป็นต้นไม้อะไรอีกทีแต่เราวางก่อนว่าโอเค ตรงนั้นตรงนี้คืออะไร เพื่อให้เรามาเดินทดสอบเทียบสเกลเทียบสัดส่วน ดูว่าให้พอเดินไปตรงนี้มันควรจะเจออะไรก่อนนู่นนี่นั่น นี่คือเหตุผลว่าทำไมเราจึงปั้นอย่างนี้ก่อน แล้วเราค่อยอัปเดตแก้ไขทีหลังนะครับ พอเรา test อะไรทดสอบเสร็จปุ๊บมาขั้นตอนที่ ห้า คือขั้นตอนที่เราเนี่ยจะขึ้นโมเดลที่ต้องการจริงด้วย Blender ก็คือเปลี่ยนไอ้บล็อกสี่เหลี่ยมเป็นตัวอาคารจริงเนี่ยเหมือนในตัวอย่างที่พี่โนให้ดูไหมพอเรา mark ตำแหน่งโอเคบล็อกสี่เหลี่ยมนี่คืออะไรอ่ะเราก็ดีไซน์สมมติว่านี่คือหอประชุมอ่ะเราก็ดีไซน์หอประชุมแทนในกล่องสี่เหลี่ยมเมื่อกี้เข้าใจไหมและมันก็อาจจะมีการปรับขนาดนะทุกอย่างมันจะยืดหยุ่นได้ด้วยเหตุนี้ทำไมพี่โนจึงให้เรา ปั้นเป็นบล็อกสี่เหลี่ยมก่อน เพราะมันยังมีการแก้ไขอีกมาก ถ้าเกิดเราไปปั้นแบบสวยๆอย่างนี้เลยนะ เวลาคุณต้องแก้คุณต้องแก้ยุ่งยากมาก ฉะนั้นถ้าทำตาม step เนี้ยขั้นตอนเนี้ยมันจะง่ายขึ้นโอเคไหมเริ่มจากกล่องเทาๆก่อนอ่ะ พอเราลอง test ลองเดินดูสเกลเทียบสเกลปุ๊บมันโอเค เราค่อยปรับอาคารเป็นอาคารที่สมบูรณ์แบบมากขึ้น เพราะในโปรแกรม Unity เราสามารถที่จะจัดวางทำเป็น prefab object ก็คือการทำต้นแบบที่เราจัดวางใน Unity ปุ๊บ แล้วพอเราแก้ไขใน Blender และ Export กลับไปเป็นไฟล์ เอฟ บี เอ็กซ์ เข้าไปอีกทีนึง มันจะไปอัปเดตให้เราเลย เอาอาคารที่เราปั้นใหม่ไปแทนที่ตรงนั้นเลย โดยที่เราไม่ต้องจัดวางใหม่อ่า นี่คือการใช้งานใน prefab นะ ต่อมาพอเราเปลี่ยนตึกเปลี่ยนอะไรเปลี่ยนอาคารเรียบร้อยแล้วทำสมบูรณ์แบบแล้ว เราค่อยมาใส่สีสันใส่ลวดลายลายอิฐลายปูนลายถนนด้วยนั่น พอเสร็จขั้นตอนนี้เสร็จปั๊บเราค่อยจัดแสงนะใส่ท้องฟ้านะทำแสงทำท้องฟ้าอะไรนู่นนี่นั่นนะเพราะว่าเรามีสีสันให้ตัวอาคารแล้วนี่ที่เหลือเราก็จัดแสงจัดไฟตามอาคารต่างๆ ซึ่งการจัดแสงจัดไฟเนี่ยมันก็จะมีการ bake แสง ปกติเวลาที่เราใส่แสงในพวกโปรแกรมพวกนี้ test ออกไปทดสอบอ่ามันจะ render แสงแบบแบบ real time แต่การ bake คือการทำแสงตัวนั้นนะให้มันไม่ต้อง render แบบ real time พูดง่ายทำแสงตัวนั้นนะให้มันเป็น texture อันนี้เอาแบบเข้าใจง่ายนะ ให้มันเป็น texture รูปภาพ อย่างสมมติแสงที่มันตกกระทบไปในพื้น มันจะเป็นแสงนวลๆใช่ไหมอ่ะเหมือนที่เราเคยไลฟ์ดู แทนที่ไอ้แสงตัวนั้นนะมันจะทำงานให้พื้นผิวเป็นแสงนวลอยู่ตลอดเวลา แต่พอเรา bake ปั๊บไอ้แสงนวลๆตัวนั้นนะเราจะทำเป็น texture ติดเข้าไปใน material นั้นเลย แล้วเราก็สามารถลบแสงตัวนั้นออกทำให้แสงเนี่ยมันมีแสงนวลๆสมจริงแต่มันไม่ต้อง render แบบ real time ทำให้โปรเจกต์ของเราโหลดได้เร็วขึ้นทำงานได้เร็วขึ้นนั่นเองนะครับ อันนี้ในส่วนของการเรื่องจัดการแสง ทีนี้พอเราจัดการแสงอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วปั๊บเราก็จะมาในขั้นตอนสุดท้ายก็คืออัปโหลดขึ้นระบบ Spatial ไอ โอ ด้วย Spatial Creator Toolkit พอเราอัปโหลดขึ้น Spatial ไอ โอ ปุ๊บเราก็จะมีลิงก์ส่งไปให้คนเข้ามาใน Space ของเราเข้ามาในอาคาร สาม ดี ของเรา แล้วคุณก็จะสามารถที่จะใส่รูปภาพใส่ภาพสินค้าอะไรในอาคารถ้าคุณมีสินค้าขายแล้วก็สามารถใส่ลิงก์เชื่อมโยงไปใน ไลน์ โอ เอ ไปในข้างนอกได้อีก คุณสามารถต่อยอดใช้ประโยชน์ใช้สอยทำเป็นร้านค้าแบบสามมิติ หรือทำเป็นเว็บไซต์ร้านค้าแบบสามมิติได้เลย อันนี้คือภาพรวมในการที่คุณจะสร้าง Metaverse ตั้งแต่เริ่มต้นจนจบ ทีนี้ต่อมาแล้วคุณจะต้องเรียนรู้อะไรบ้าง การที่เราจะทำ Metaverse ได้ตั้งแต่ต้นจนจบ เราจะต้องเรียนอยู่ สาม โปรแกรมหลัก อย่างแรกก็คือเรียนรู้โปรแกรม Blender เพราะโปรแกรม Blender เนี่ยเราจะเรียนรู้เพื่อในการปั้นโมเดล สาม ดี เพราะในขั้นตอน Workflow หรือภาพรวมที่พี่โนให้ดูเมื่อกี้เนี่ยมันมีขั้นตอนหนึ่งก็คือขั้นตอนของการปั้นโมเดล ซึ่งการปั้นโมเดลทั้งหมดเราจะมาปั้นโมเดลในโปรแกรม Blender ทั้งหมดเลย และพอเราปั้นโมเดลเสร็จปั๊บเราก็เอาเข้าไปโปรแกรม Unity เพื่อจัดวาง ฉะนั้น คุณก็ต้องเรียนรู้โปรแกรม Unity อีกในการจัดวางโมเดล สาม ดี พวกนี้ ใส่แสงใส่สีใส่ลวดลายนู่นนี่นั่น พอคุณจัดแสงใส่ลวดลายอะไรเสร็จปั๊บทำยังไงจะให้ขึ้นไปอยู่ในระบบ Spatial แล้วให้มีลิงก์ส่งไปให้คนเข้ามาเดินชม มีอวตารเดินชม ก็จะต้องใช้เครื่องมือที่เรียกว่า Spatial Creator Toolkit ที่ทาง spatial dot io เขาทำมาเพื่อให้มันทำงานร่วมกับโปรแกรม Unity และเราจะพบกับไลฟ์สดสัมมนาฟรีสาระดีๆแบบนี้ในทุกคืนวันศุกร์เวลา สองทุ่มครึ่งที่เพจสาโนโอเค ผมพี่โนอโนไทยพิมูลชาติเจ้าของเพจสาโนโอเคสอนทำ สาม ดี สำหรับ Metaverse และการสร้างเกม สวัสดีครับ